ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนกันยายน 2568 ค่ะ การดูดวงโดยภาพรวมนะคะ สามารถนัดดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ติดตามราศีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีเมถุนประจำเดือนกันยายนค่ะ เกี่ยวกับการงานและการเงินค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ พระแม่ปราวดี เทพพฤหัส พระพิฆเนศทรงหนู พระเกศมงคล พระเพลิง ขุนแผนกนังพิมพิลาไลย การงานนะท่านใดที่ทำงานประจำหรือข้าราชการนะคะการได้ข่าวดีเรื่องการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเกณฑ์ที่คุณจะได้โยกย้ายตำแหน่ง ผู้ใหญ่ในองค์กรเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ็นดูการสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี เพียงแต่ผลจะออกมาเป็นทางการในช่วงปลายปีใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นช่วงเวลาที่มันไปได้เรื่อยๆนะคะเป็นการเรียนรู้ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆพวกออนไลน์อะไรที่มันล้ำเริ่มต้นศึกษาความรู้อะไรใหม่ หากลุยทำเนี่ยคุณจะพบกับ partner บริวารที่ดีเปิดเผยนะคะ sharing แล้วก็ธุรกิจร่วมกันเนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณจะสำเร็จได้ไวนะคะจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้แล้วก็ศึกษาอย่างไรแล้วเนี่ยมีความรู้แล้วมี partner ที่ดีนะต้นทำได้นะการเงินท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเจรจาเพื่อเพิ่มทุนกับผู้ประกอบการต่างชาติ เพื่อเป็นการช่วยผ่อนปลนภาระหนี้สินให้มี cash flow ในธุรกิจมากขึ้นนะเพียงการเจรจานะจะเจรจาได้สำเร็จหรือไม่ผลอาจจะเป็นในช่วงของกลางปีหน้าไปเลย ส่วนท่านใดเนี่ยที่ทำงานประจำข้าราชการกับคุณเนี่ยยังมีภาระหนี้สินนะเงินร้อนเงินด่วนก็ต้องใช้ภายในบ้านนะการศึกษาของลูกนอกจากคุยกับคนในบ้านแล้วตอนนี้คุณเริ่มจะลามไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มอบทรัพย์การเงินการงานที่ดีให้พ้นภาระหนี้สินเปิดทางเปิดโลกให้คุณใหม่อะไรขอให้คุณผ่านพ้นในช่วงเวลาที่คุณเดือดร้อนทางด้านการเงินที่มันสุดติ่งกระดิ่งแมวเนี่ยให้ผ่านไปได้นะเอาใจช่วยเลยจริงๆนะคะความดีนะความที่คุณกตัญญูจะปกป้องคุ้มครองคุณให้คุณผ่านในเรื่องของการเงินที่มันร้อนไปได้ค่ะต่อไปเรื่องโชคลาภค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะไรทองปรับชาละวันเทพพระจันทร์พระราหูการที่คุณเนี่ยวู่วามนะคะใจร้อนนะคะฉันไม่ไหวแล้วอยากจะมีโชคลาภแล้วนะคะยังโชคแบบบ้าคลั่งเลยกลับมาตั้งสติอีกครั้งนะอย่าลังเลที่คุณมั่นใจแล้วเลข2ตัวแล้วก็เป็น on ground ไปเลยแบบมุดดินนะคะเลขที่เด่นคือ3 1 2 และ47ค่ะไปเรื่องความรักค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะพระราหูสัจธรรมทานบุญจับนาง โนราชาวราศีเมถุนเนี่ยพบแต่พระราหูตามมาตลอดเลย ความรักเนี่ยมีทั้งสองอย่างประกอบทั้งความสุขและความทุกข์ปะปนกันนะหากว่าคุณเข้าใจในความทุกข์แบบสุดหัวใจละ เรารู้ทุกข์มาอย่างสุดติ่งแล้ว รู้จักการพลัดพรากเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันก็จะมีทั้งจากเป็นและจากตาย ท้ายสุดแล้วยังไงทุกคนก็ต้องจากกันไปอยู่แล้วนะคะท่านใดที่ยังมีความรักที่มันดีอยู่ก็ใจเย็น พูดคุยกันด้วยความใจเย็นนะหันไปทำบุญถวายบุญให้เจ้ากรรมนายเวรความรักในอดีตขอไปขอขมากรรมที่วัดที่อายุแบบหลักร้อยปีขึ้น เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณเองให้มันผ่านพ้นในช่วงระยะเวลานี้ไปได้นะหาโอกาสไปทำบุญร่วมกัน ความรักที่มันติดบ่วงที่เป็นเวลานานๆนะคะเวลาพลาดพรากจากกันแล้วมันก็จะเกิดความทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจนะคะรักของคุณในช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้หวือหวา จะต้องทดสอบอะไรหลากหลายอย่างว่าอันเนี้ยใช่ไหมคู่แท้ของคุณหรือไม่อะไรแบบอย่างไรแล้วก็คือเป็นกำลังใจให้เกี่ยวกับสุขภาพค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะท้าววิรูปักษ์พระแม่ปราวดี พระแม่อุมานะคุณจะมีความคิดเครียดกังวลเรื่องเงินตลอดเวลา คุมวงเงินหนี้สินอย่างไรให้มันพยุงอยู่รอดไปได้นะคะ ได้เรื่อยๆตามอัตภาพ หากจะถามเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบในช่องท้อง ระบบการย่อยอาหาร ระบบการขับถ่ายยากหมั่นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินสุขภาพของคุณมันจะได้ดีขึ้นกำลังใจอย่างแรงให้กับชาวราศีเมถุนมากไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องหนักใดๆก็ตาม เป็นกำลังใจเล็กๆให้ค่ะ
ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องนะคะ คุ้มครองคนดี